ก็ท็อปเจริญนะคะจัดโครงการค่ะ ก็ลงพื้นที่ไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะคะ เพื่อให้สามเอ่อเพื่อให้พี่น้องค่ะชายแดนภาคใต้ค่ะ ได้มีโอกาสนะคะ ได้ตรวจวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นตา ซึ่งแบบโครงการนี้ฟรีค่ะ แล้วก็จะลงไปที่พื้นที่จริงเลย ซึ่งเขาบอกว่าจะไปในที่ที่เข้าถึงยาก แล้วก็สำหรับผู้ที่แบบไม่มีจริง ๆ เพราะว่าเอ่อการที่เหมือนดวงตาเรามองเห็นได้ไม่สดใส มันก็ลำบากต่อการใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยเป็นความตั้งใจของท็อปเจริญค่ะที่อยากจะ
เบลล่าลงไปด้วยไหมคะลงในพื้นที่ด้วยไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ไปด้วยจะเป็นทางทางผู้เชี่ยวชาญค่ะที่ไปใช่
อืมค่ะ
เมื่อกี้เราได้เขียนข้ออวยพรด้วย
ใช่แต่ว่าได้เขียนได้เขียนข้อความเป็นแบบเหมือนเป็นกำลังใจค่ะส่งไปก็คือตัดแว่นให้เขาแล้วก็จะมีการ์ดอันเนี้ยคือแนบไปด้วยค่ะรวมถึงทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ใครก็เข้ามาเขียนให้กำลังใจได้
อ่าเขียน เบลล่าเขียนอะไรส่งกำลังใจให้สามจังหวัด
ก็ประมาณว่าขอให้เอ่อแว่นนี้ทำให้มีความสุขขึ้นค่ะแล้วก็ขอส่งพลังบวกขอส่งความรักผ่านแว่นอันใหม่จากท็อปเจริญค่ะ
ค่ะจริงๆค่ะแบบเราเคยมีประสบการณ์แบบไปสามจังหวัดไหมคะเบล
อืม
เคยไปค่ะก็เคยแบบสมัยก่อนก็มีถ่ายแบบมีอะไรอย่างเงี้ยก็มีไป
ล่า ค่ะ ประทับใจอะไรบ้างคะที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
คือเบลว่าเป็นอะไรที่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะก็ได้เห็นอะไรที่แบบเราไม่ได้เห็นในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสามจังหวัดพี่เบลล่ามีอาหารอร่อยเยอะมากพี่เบลล่าชอบอะไรในสามจังหวัดคะ
อะไรนะคะ เบลชอบทานอาหารท้องถิ่นของทุกๆที่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
อาหารใต้มันแซ่บๆอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วเคยไปจนแบบเหมือนสุดสุดแดนอะไรอย่างเงี้ยก็เคยไปใช่ค่ะ
การที่แบบว่ามีเซเลบทำให้พื้นที่สามจังหวัดเปลี่ยนมุมมองได้หลายแบบอะไรเงี้ยพี่เบลล่ารู้สึกดีใจไหมคะที่เราได้ใช้ชื่อเสียงในการเปลี่ยนให้สามจังหวัดมันน่าไปน่าเที่ยวมากขึ้น
โอ้ก็ก็อย่างที่ท่านแม่ทัพบอกค่ะว่าตอนนี้เศรษฐกิจคือดีขึ้นแล้วก็จากที่เบลเคยไปมาแบบนานแล้ว
ค่ะ
ก็โดนชวนเหมือนกันว่าแบบต้องไปดูนะตอนนี้คือแบบไม่เหมือนเดิมแล้วน่าเที่ยวมากๆ
อ่ะเบลฝากแล้วกันค่ะถึงแฟนๆชาวภาคชาวจังหวัดภาคใต้ที่แบบว่าเออ
ค่ะก็สำหรับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนนะคะที่อาจจะแบบว่าลำบากหรืออะไรอย่างงี้ค่ะทางท็อปเจริญนะคะก็จะลุยเลยลุยไปถึงพื้นที่เลยนะคะเพื่อไปตรวจวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นให้ทุกคนค่ะก็ยังไงก็รอติดตามโครงการนี้ได้นะคะ
รอ
ล่าสุดเราก็บริจาคอีกหนึ่งแสนแบบเงียบๆเออเข้าโครงการอ่ะ
อืม อา
โอ๊ยนานแล้วเหมือนกันนะคะ
เออเป็นยังไงบ้างคือเห็นผู้จัดการบอกว่าเราบริจาคถี่
อาเป็นยังไงบ้างอะ?
เยอะมาก
มาก
คือใครบอกบุญมามีโอกาสก็ทำแหละค่ะ
จริงๆเบล recheck ยังไงบ้างว่าเออเราอันนี้มันสำคัญ
อืม ว่าชัวร์ไหม อะไรยังไงไหม?
สำหรับถ้าถ้าเป็นยอดนี้จะเป็นทำให้โรงเรียนคุณแม่ค่ะซึ่งแบบน้องๆคือยังไม่มีสนามฟุตซอลกันเราก็เลยแบบเหมือนเป็นเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
อืมอย่างทุกครั้งที่เราทำบุญนี่เราจะ recheck ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับเบล
ก็เช็คค่ะเช็ค
อืม
แล้วก็ก็ดูแหล่งที่แหล่งที่เขาเรียกว่าอะไรคนบอกบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีใครมีใครช่วยเช็คไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
จริงอ่ะ
ก็ดูกันกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กับแม่บุ๋มก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
จริงอย่างช่วงนี้เองมันก็มีมิจฉาชีพเยอะนะในเรื่องการทำบุญเราเราดูแลเออระวัง
เออต้องต้องระวังไหมอ่ะ
กังวลไหมว่ากับการที่แอบอ้างมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเองยังไงบ้าง
ก็ก็ค่อนข้างเช็คละเอียดอยู่เหมือนกันค่ะบางทีทำผ่านวัดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเข้ามาเยอะมากพอรู้ว่าเราแบบว่าชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
เราสายบุญถ้าทำบุญมีเข้ามาติดต่อเยอะไหม
ก็จะเข้ามาทางผู้จัดการค่ะ ค่อนข้างเยอะ
แต่แต่แต่พี่บอยบอกว่าเข้ามาปุ๊บเบลโอนเบลโอนตลอดเลย
บ่อยเลย พี่บ่อยพี่บ่อย
เออแต่ผู้จัดการบอกไม่มีเรื่องเรื่องเรื่องบุญ
นะเออ
เขาเขา
<chuckles>
เออไม่ขาดเ
บอกว่าเบลล่าโอนเก่ง
คนฉ่ำม
ลย
ก็ก็เราเห็นว่าตัวเราแบบเหมือนมีกำลังแหละเออเราก็อยากจะแบบช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้เพราะนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายของตัวเบลด้วยแหละคือแบบมีทรัพย์คือเพื่อแบบส่งต่อแล้ว
าก
ก็คือแบ่งปัน
ก็ช่วยเหลือผู้อื่นใช่
อืม
ก็ทำหลากหลายค่ะทำทั้งวัดโรงพยาบาลทำกับโรงเรียนทำกับอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างหลากหลาย
แล้วแล้วกรณีที่เคยมีคนมาขอความช่วยเหลือในไอจีบ้างไหมครับ
ของเบลเบลจะไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากจะผ่านผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยแหละมากกว่าค่ะ
เออจริงๆเบลเบลเคยตั้งเป้าไหมว่าปีหนึ่งเราอยากจะทำบุญแบบให้ได้มากขนาดไหนหรืออะไร
คือไม่ได้ limit เออไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้มิดเลย
limit เลย
ไม่เพราะว่าเพราะอย่างบางคนบอกว่าอ่ะสมมติเกิดได้เงินมาก้อนหนึ่งก็จะ
แม่จ๋า
อ่ะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งไปสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า
ไม่มีเลยไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยค่ะ
อืมอืมก็แล้วแต่ความสะดวกเราเห็นแบบอ่าตรงนี้น่า
เออคืออยากทำไหม
ใช่
ทำก็ทำ
ใช
เพราะที่ผ่านมาเราบุญใหญ่หมดเลยนะ
่
ทั้งสร้างวัดทั้งสร้างยอดเจดีย์อะไร
ใช่ คือลองนับนับกันดูกับคุณแม่เล่นๆที่เป็นแบบเจ้าภาพร่วมกฐินปีที่แล้วก็หกสิบแปดได้มั้ง
โอ้โห
หกสิบแปด
วัด
วัดอ๋อนึกว่าหก
ใช่ค่ะ
ภายในกี่ปี
สิบแปดล้าน
ได้
ปีที่แล้ว
ต่อปีอะที่
ไม่ได้นับค่ะเพราะว่าเราเหมือนแบบเหมือนเราทำด้วยด้วยใจบริสุทธิ์ใช่
ไม่ทำเลย ทำด้วยใจ
อย่างนี้แสดงว่าก็ต้องเหนือกว่าคำว่าประธานแล้วล่ะ
คืออะไร
เหนือกว่าคำว่าประธานแล้วอ่ะ
ประธาน วี ไอ พี
<laughs> ก็เท่าที่มีมีโอกาสแหละ
จริงๆพอทำบุญแล้ว
เออ
อืม
เราอธิษฐานอะไรส่วนมาก
เราขออะไรเออ
พี่เบลอ่ะ
คือไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษส่วนมากก็จะจบแบบแผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้ขออะไรแบบสักเท่าไหร่ก็ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคนดี
อืม
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้มาสายบุญเลย
เออใช่ก็ทำแล้วสบายใจค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะล่าสุดเหมือน
พี่ปุ้ยไอ้ก็พี่ปุ้ยถามว่าแล้วมันส่งผลยังไงกับชีวิตบ้างทำบุญใช่ไหมทำไมปุ้ยไม่พูดเองอ่ะ
เออใจมาก
เออ
ปุ้ยไม่ถาม
มันก็มันก็เป็นการเหมือนสละอย่างหนึ่งแหละค่ะการทำบุญมันมีหลายแบบเนาะมันมีทั้งแบบลงแรงลงเงินหรือว่าแค่แบบอนุโมทนาก็ได้บุญแล้วอย่างเงี้ย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะล่าสุดมี เขาเหมือนเป็นโรงงานที่รับทำซิลิโคนเนาะแล้วมันมีชื่อเราไปอยู่หน้ากล่องด้วยเป็นแบบจมูกทรงเบล
เออ เป็นจมูกทรง
จมูกทรงเบ
ล่า
เบลล่า
ลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วมันเป็นซิลิโคนแบบที่แบบไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
เออรู้สึกไงบ้างคะจมูกทรงเบลล่าค่ะเป็นเหตุ
<laughs>
<laughs>
อุ๊ยต้องดูกันดีๆนะคะเรื่องถ้าถ้าจะทำศัลยกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยดูสถานที่ที่คิดว่าปลอดภัยนะคะก็การการทำให้ตัวเองดูสวยขึ้นมันไม่ผิดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องแบบ
อืม อืม
recheck ให้ดีๆเพราะมันก็เป็นเรื่องของแบบความปลอดภัยเนาะอืม
อืมอืมจริงๆเรากังวลใจไหมเพราะแบบหน้าข่าวมันก็มีชื่อเราไปเอี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นรุ่นเรา
ยังไม่เห็นข่าวเลยเป็น
<laughs> เป็นรุ่นเรา รุ่นเบล
เออ
เป็นซีรีส์
ล่า
เออเออซีรีส์
ถือว่าเออเขาก็ชมเราละกัน
เออเออ
รู้สึกไงบางคนเขาหลงเชื่อไปว่าเออ
ค่ะแต่ว่ายังไงดูดีๆนะคะ
ทำแล้วจะได้ทรง
ทำแล้วจะเหมือน
ทำแล้วเหมือนทรงกับเบลล่า
แต่ว่าพอทำไปแล้วมัน มันมีผลข้างเคียงอย่างเน่าหรือว่าอะไรเงี้ยตรงนี้เรากังวลแทนเขาไหม
อืม
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้หายไวๆค่ะ
เออ
เป็นกำลังใจ
เออ เอออ่ะในส่วนของเราเองเวลามีคนแบบไปทำศัลยกรรมแล้วเอาบล็อกหน้าเราไปอย่างเงี้ยอยากสวยเหมือนเบลล่าเราเราดีใจไหม
เอาเบ้าหน้าเราไปบล็อกหน้าว่า
ก็ต้องดีใจค่ะเพราะว่านั่นคือเป็นการชื่นชมอย่างหนึ่งเขาอยากมีหน้าเหมือนเราก็โอเค
อ่า
เออ
ค่ะแต่ว่าความจริงแล้วทุกคนก็สวยได้ในแบบของตัวเองแหละ
เออ
ขอบคุณค่ะคุณพยาบาล
สิ
อ่ะจริงๆจริง
ฉีดยาแล้วขอบคุณค่ะคุณพยาบาล
ถ้าแบบเรามั่นใจที่จะไม่ทำอะไรเลยเราก็แบบต้องยืนกรานว่าแบบก็ทำไมก็ฉันเกิดมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างงี้ถูกไหมหรือว่าถ้าทำแล้วสวยขึ้นเราไม่ได้ไปทำบนหน้าใครเราทำบนหน้าเรา
เออ เออ เออ
ๆรู้สึกไงว่าหน้าเราเป็นบล็อกยอดฮิตคะ
อ่า
ขอบพระคุณค่ะ <laughs> แต่อย่างที่บอกนะคะศึกษาเออดูข้อมูลดีๆนะคะ
อืมอย่าไปหลงเชื่อแค่ราคาถูกเนาะ
เออใช่ห้าพันอ่ะ
เออบอกหน่อยมันจะไปหลงเชื่อนะ
เอออย่าอย่าหลงเชื่อง่ายๆนะคะ
มันถูกไป
ราคาถูกเออน่ากลัวนะคะ
กลัวกลัวไหมคะเวลาที่คนแบบเอาหน้าเราไปทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวแบบน่าจะเหมือนเราคนทำผิดแล้ว
น่าจะเหมือนเรา
กลัวว่าน่าจะเหมือนเราเหรอ
เออ กลายกลายเป็นแบบหน้าโหล
บล็อกเออ
อะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าอาจจะน่าตื่นเต้นนะ
เออ
มีคนหน้าเหมือนเราหลายๆคน
เจอเบลล่าหลายคนนี่อย่างคนนั้นก็หน้าเหมือนเบลล่า
โว้เลย
ฝาแฝด
แต่ก็คือซื้อซิลิโคนซื้อซิลิโคนจากกล่องนั้นมา
เคยเจอเคยเคยเคยเจอคนหน้ามันเหมือนหรือยังคะในชีวิตเรา
เออ
ไม่เคยนะไม่
ลองหันทางซ้ายดูลองหัน
เราหันโดน
ค่อยอ่ะ
ลองหันทางซ้ายดู
ดูค่ะ
นี่นี่
<laughs>
อ่าอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งใกล้วาเลนไทน์แล้วค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะวาเลนไทน์
เออ
ไม่มีอะไรเลยค่ะน่าจะเป็นหนึ่งวันทำงานค่
เออ อืม
มีมีงานแล้ว
ะ ก็ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแหละ
มีหรือเปล่าผมถามผู้จัดการดิ
<laughs> ไม่ใช่งานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ค่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้มีอะไรมาเออสักพักหนึ่งแล้วแหละที่จริงแล้วอ่ะอืมมันก็เป็นแบบวันวันหนึ่ง
อืม
หัวเราะหัวเราะดังด้วย
ก็เรียกว่า
พ่อหัวเราะดังด้วย
แต่ว่าอย่างปีที่แล้วอ่ะวาเลนไทน์อ่ะเป็นโควิดพอดี
อ๋อ
เออเราก็แบบเหมือนได้อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศดอกไม้ส่วนตัว
เออ
ค่ะที่ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวปีนี้ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เออ ปีนี้มันมีวางแผนอะไรยังไงไหมฮะจะไปไหนหรือจะมีการซื้อดอกไม้อะไรให้ตัวเองหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ต้องซื้อให้ตัวเองหรอก
ทำสองงานเขาบอกมีสองงาน
จริงเหรอ
เอ้า
อ่ะ
เอา
ทำงาน
ลงไปแล้ว
ทำงานสองงานไปเลย
เอ
ค่ะ
เออ
อ
ไม่ต้องซื้อให้ตัวเองหรอกเดี๋ยวก็มีคนซื้อให้ละมั้ง
ว้าย
ว้า
หรือมีคนซื้อให้
สวยมาก
หรือมีคนซื้อให้
แฟนคลับ
เออแต่ก็ไม่เหงาใช่ไหมครับอย่างนี้
ไม่เหงาค่ะ
เออ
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 คนรอบข้างคือแบบเติมเต็มความรัก
เออ
ได้ดีมากๆอยู่แล้วแบบครอบครัวเพื่อนฝูงหรือว่าจะแบบน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมอ่ะปีปีนี้ถ้าเบลล่าลงรูปดอกไม้คือใช่ไหมคะคนนี้
หมายถึงว่าใครซื้อมาให้
เออว่าคนที่ใช่
ถ้าไม่ใช่แฟนคลับแล้วก็ซื้อให้ตัวเอง
อ่า
เอาเป็นว่าให้ไปเดาเอาเอง
บอกคำตอบกรรมการ
ว้
แสดงว่าเตรียมลง
พูดให้ดูมีปริศนาไม่มีอะไรเลยแม่
า
แสดงว่าเตรียมลงแล้วเดี๋ยวเตรียมลงแน่
<laughs> เดี๋ยวรอดูกันนะคะ
นี่พี่ปุ้ยบอกว่าเตรียมพาดหัวแล้วว่าเบลล่าไม่โสดแล้ว
จริงปะเนี่ย
อ่ะตกลงจะสดไหมคะ
ยังโสดค่ะ
สนิทสนิทไหมคะ
เออ
สนิทค่ะ
เออ
แน่นะคะ
แน่ค่ะ
แต่เราดูดอกไม้เนาะ
รอดูก็ได้ค่ะ
เออ
ใครจะส่งมาก็ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อก็ส่งมาได้ค่ะ
เออ
ไม่รู้จะตอบว่าอะไรต่อ
โอเคไหม
อ่าโอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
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 อ่ะถึงเวลา วาย ทู เค Insert แล้วค่ะ
ทำไมอยากไปโอเคเหรอ
เมื่อกี้นางเข้ามานาง วาย ทู เค